เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไม่ว่าเราจะไปที่ไหนในโลกเลยนะ เปิดตำนานเก่าแก่ของวัฒนธรรมไหนขึ้นมา เรามักจะเจอสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ ๆ อยู่ในนั้นตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นงูในอียิปต์มังกรพ่นไฟของยุโรป หรือพญานาคแถวบ้านเรา ไปจนถึงหลงในจีน สัตว์พวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ครับทำไมคนทั่วโลกถึงจินตนาการถึงอะไรที่มันคล้ายๆกันขนาดนี้
คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความวิชาการ บันทึกต่างๆ เนี่ยนะคะ เราจะมาลองประติดประต่อเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมงูใหญ่ หรือ Great Serpent Culture กัน ซึ่งความสนุกของมันก็คือ เราจะเห็นเลยว่าสัตว์ชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะ พอไปอยู่ในวัฒนธรรมที่ต่างกัน บางที่ก็มองเป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ แต่บางที่ก็กลายเป็นปีศาจร้ายที่ต้องกำจัดไปเลย
โอ้โห แค่เปิดมาก็น่าติดตามแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าเส้นทางจินตนาการของงูยักษ์พวกเนี้ย มันเริ่มยังไง แล้วมันแตกไปเป็นมังกรกับพญานาคที่ต่างกันสุดขั้วในโลกตะวันออกกับตะวันตกได้ยังไง และที่สำคัญเลยคือทำไมเรื่องโบราณขนาดนี้มันยังส่งผลมาถึงความคิดความเชื่อของเราในปัจจุบัน
ได้เลยค่ะ เราจะพาไปสำรวจตั้งแต่ความกลัวที่ฝังลึกใน ดี เอ็น เอ ของเราเลย ไปจนถึงการที่สัตว์ในตำนานเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในยุคใหม่ ๆ เลยค่ะ
งั้นต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ทำไมต้องเป็นงูครับ ทำไมไม่ใช่เสือ สิงโตที่ก็น่ากลัวเหมือนกัน ทำไมต้องเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีขา ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังขนาดนี้ได้
ประเด็นเรื่องความกลัวใน ดี เอ็น เอ นี่สำคัญมากเลยค่ะ มีทฤษฎีที่แข็งแรงมาก ๆ ของนักมนุษยวิทยาชื่อลินเอสเปล เขาเสนอว่าในยุคที่บรรพบุรุษเรายังเป็นไพรเมทอยู่บนต้นไม้เอ่อศัตรูตัวฉกาจที่ล่าเราบนพื้นดินก็คืองูนี่แหละค่ะ สมองของเราเลยวิวัฒนาการให้ไวต่อการตรวจจับรูปร่างที่เลื้อยๆ แบบนี้เป็นพิเศษ ความกลัวนี้มันเลยถูกส่งต่อมาในยีน กลายเป็นสัญชาตญาณที่เราเรียกว่า ophidiophobia หรือโรคกลัวงู
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นระบบเตือนภัยที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด พอเรากลัวอะไรมากๆ เราก็เลยให้ความเคารพยำเกรงมันเป็นพิเศษไปเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนั้นเลย และจากความยำเกรงนี่แหละค่ะ ที่การตีความเชิงสัญลักษณ์ มันเริ่มซับซ้อนขึ้น เพราะคนโบราณเริ่มสังเกตเห็นคุณสมบัติพิเศษของงูที่มันดูขัดแย้งกันเองในตัว หรือที่เรียกว่าความเป็นคู่หรือ duality อย่างแรกเลยคือการลอกคราบ
อ๋อ ที่เหมือนกับการเกิดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้มันดูเหมือนไม่มีวันแก่ ไม่มีวันตาย เกิดใหม่ได้เรื่อยๆ นี่คือที่มาของสัญลักษณ์อูโรโบรอสหรืองูกินหาง ที่หมายถึงวงจรชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ
แต่ผมสงสัยเรื่องพิษนะครับ ปกติเราจะนึกถึงความตาย แต่ทำไมสัญลักษณ์ทางการแพทย์ทั่วโลก ถึงเป็นรูปงูพันอยู่กับไม้เท้าล่ะครับ มันดูย้อนแย้งมากๆเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คืออีกตัวอย่างที่ชัดที่สุดของความเป็นคู่เลย ในโลกโบราณโดยเฉพาะกรีก เขามองว่าพิษงูในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย มันสามารถใช้เป็นยาถอนพิษได้เหมือนกัน
อ๋อ พิษใช้ล้างพิษได้
ใช่ค่ะ สิ่งที่ฆ่าได้ก็ช่วยชีวิตได้ด้วย สัญลักษณ์ไม้เท้าที่มีงูพันหรือคทาแห่งแอสคลิพิอุสเทพแห่งการรักษาของกรีก เลยหมายถึงการควบคุมพลังแห่งความเป็นความตาย เพื่อช่วยชีวิตคนนั่นเองค่ะ
แล้วเรื่องที่งูชอบอยู่ในรูหรือใกล้ๆแหล่งน้ำล่ะครับ อันนี้มันไปเกี่ยวโยงกับความเชื่ออะไรบ้าง
การที่งูเลื้อยบนดิน แล้วก็หายเข้าไปในโพรงทำให้คนโบราณเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล เป็นเหมือนผู้พิทักษ์สมบัติใต้ดิน ในขณะเดียวกันการที่เจองูบ่อยๆ ตามแหล่งน้ำก็ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
ผู้ควบคุมสายน้ำ
ถูกต้องค่ะ มีตัวอย่างที่ชัดมากในอียิปต์โบราณนะคะ อักษรภาพไฮโรกลิฟที่แปลว่าน้ำเนี่ยเขาวาดเป็นรูปคลื่นซิกแซก ซึ่งมันดันไปเหมือนกับรอยเลื้อยของงูพอดีเลย
พอมีพื้นฐานที่แข็งแรงแบบนี้แล้ว ก็น่าคิดต่อนะครับว่าทำไมพอแต่ละวัฒนธรรมเอาไปต่อยอด จินตนาการมันถึงได้แตกออกไปคนละทางเลย อย่างมังกรฝรั่งในหนังที่เราดูกันนี่คือตัวร้ายชัดๆ เลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ ในโลกตะวันตก มังกรหรือ Western Dragon ถูกสร้างภาพให้เป็นสัญลักษณ์ของความโกลาหลวุ่นวาย เป็นสัตว์เลื้อยคลาน มีปีกพ่นไฟได้ อาศัยในถ้ำเฝ้าสมบัติ เป็นเหมือนบททดสอบสุดท้ายที่วีรบุรุษต้องไปปราบ
ผมเคยได้ยินชื่อมหากาพย์ของอังกฤษโบราณอย่างเบลวูฟที่มีฉากสู้กับมังกรด้วย ภาพจำของมังกรดุร้ายมันมาจากเรื่องราวทำนองนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องเบลวูฟคือตัวอย่างคลาสสิกของแนวคิดที่เรียกว่าผู้สังหารมังกรหรือ Dragon Slayer Topos ซึ่งเป็นพล็อตหลักในตำนานแถบยุโรปเลยนะคะ คือต้องมีฮีโร่ไปปราบสัตว์ประหลาดเพื่อช่วยโลก
โครงเรื่องแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ แค่เปลี่ยนฉากหลังเท่านั้นเอง ในคัมภีร์ไบเบิลภาควิวรณ์ก็ถึงขั้นบอกว่า มังกรคือร่างจำแลงของซาตานเลยด้วยซ้ำ
แต่พอเราข้ามฟากมาที่โลกตะวันออก โดยเฉพาะที่จีน ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดเลย มังกรจีนหรือหลงเนี่ย คนละเรื่องกับมังกรฝรั่งเลยนะครับ
คนละเรื่องอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ หลงของจีนเป็นสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติ ความดีงาม โชคลาภ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นสัญลักษณ์ขององค์จักรพรรดิ
โอรสแห่งสวรรค์
ใช่ค่ะ มังกรจีนไม่ได้พ่นไฟ แต่ควบคุมลมฟ้าอากาศ บันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้แผ่นดิน แล้วรูปลักษณ์ของมันก็ไม่ได้มาจากสัตว์ชนิดเดียว แต่เป็นการผสมลักษณะเด่นของสัตว์มงคล เก้า ชนิดเข้าไว้ด้วยกัน
แล้วงูที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรา มันไปอยู่ตรงไหนของมังกรจีนครับ
งูคือโครงสร้างหลักเลยค่ะ มีทฤษฎีที่ทรงอิทธิพลมากของนักปราชญ์จีนชื่อเหวินอีตัว เขาเสนอว่ามังกรจีนน่าจะเกิดจากการที่ชนเผ่าโบราณที่นับถืองูเป็นโทเทมหลัก ได้ไปรวบรวมชนเผ่าอื่นที่มีโทเทมเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น กวาง ปลา หรือนกอินทรีแล้วเพื่อแสดงถึงการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาก็เลยนำเอาลักษณะเด่นของสัตว์เหล่านั้นมาประกอบบนลำตัวของงู
อ๋อ ก็เลยมีทั้งเขากวาง มีกรงเล็บ
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นมังกรที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด ทุกวันนี้คนจีนก็ยังเรียกงูด้วยความเอ็นดูว่าเสี่ยวหลงที่แปลว่ามังกรน้อยอยู่เลยค่ะ
พอขยับลงมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับอินเดีย เราก็จะเจอกับพญานาค หรือนาคา ซึ่งก็ดูจะเป็นงูยักษ์เหมือนกัน แต่บทบาทก็ไม่เหมือนมังกรจีนซะทีเดียวใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนทีเดียวค่ะ พญานาคมีรากมาจากตำนานในศาสนาฮินดูและพุทธ เป็นอมนุษย์กึ่งเทพ มีอิทธิฤทธิ์อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล มีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์แหล่งน้ำสมบัติ และที่สำคัญในทางพุทธศาสนาคือเป็นผู้พิทักษ์พระธรรมด้วย
อย่างตำนานพญานาคมุจลิน
ใช่เลยค่ะ ที่แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝน พญานาคจึงมีภาพลักษณ์ของผู้มีศรัทธาและเป็นผู้คุ้มครองค่ะ
ซึ่งความเชื่อนี้ก็ฝังรากลึกในสังคมไทยมาก ๆ เลยนะครับ จนล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลก็เพิ่งประกาศให้พญานาค เป็นสัตว์ในตำนานประจำชาติ เพื่อผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่แม่น้ำโขง ที่ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงกับความเชื่อเรื่องพญานาคให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก แต่ที่น่าสนใจคือ เมื่อความเชื่อเรื่องนาคเดินทางไปถึงดินแดนแถบมาลายู มันก็มีการปรับเปลี่ยนไปอีกครั้ง
น่าสนใจมากครับ ที่พอศาสนาอิสลามเข้ามา งูกลายเป็นสัญลักษณ์ของปาฏิหาริย์จากพระเจ้าไปเลย ทั้งที่ในโลกตะวันตกที่รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์ งูกลับกลายเป็นตัวแทนของซาตาน มันเป็นการตีความที่กลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะในวัฒนธรรมมาลายูเขาเชื่อมโยงตำนานงูใหญ่หรือนากา เข้ากับเรื่องราวในคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเฉพาะเรื่องของศาสดาโมเสส หรือนบีมูซา ที่พระเจ้าประทานปาฏิหาริย์ให้ไม้เท้าของท่านกลายเป็นงูใหญ่
อ๋อ ก่อนที่สู้กับพ่อมดของฟาโรห์
ใช่ค่ะ ดังนั้นในบริบทนี้ งูจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความชั่วร้าย แต่เป็นเครื่องหมายแห่งพลังอำนาจและปาฏิหาริย์จากพระเจ้าโดยตรง เป็นผู้พิทักษ์ศาสดาของพระองค์
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมมีคำถามสำคัญเลยครับ คือเรื่องเล่าที่มันคล้ายกันขนาดเนี้ย มันเกิดขึ้นเองในแต่ละที่แบบบังเอิญหรือว่ามันมีจุดเริ่มต้นแค่ที่เดียวแล้วค่อยๆ แพร่กระจายไปทั่วโลก เหมือนมันมี สอง ไอเดียใหญ่ ๆ ที่ตีกันอยู่เลยนะครับ ไอเดียแรกคือมีคนคิดเรื่องนี้ที่อียิปต์แล้วก็เล่าต่อๆกันไปทั่วโลก เหมือนไวรัส แต่อีกไอเดียกลับบอกว่าไม่ต้องเล่าต่อ เพราะเรื่องนี้มันอยู่ในหัวมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว เหมือนเป็น default setting แบบนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
เข้าใจได้ดีมากเลยค่ะ นั่นคือ สอง ทฤษฎีหลักที่นักวิชาการถกเถียงกันมานานเลย ทฤษฎีแรกที่เหมือนเรื่องเล่าไวรัล เรียกว่าทฤษฎีการแพร่กระจายหรือ diffusionism ของนักมนุษยวิทยาชื่อ G. Elliott Smith เขาเชื่อว่าอารยธรรมอย่างอียิปต์คือต้นกำเนิดของตำนานพวกนี้ แล้วมันก็แพร่กระจายออกไปตามเส้นทางการค้า
เหมือนเส้นทางสายไหมที่ไม่ได้ขนแค่สินค้า
ใช่ค่ะ แต่ยังเป็นทางหลวงวัฒนธรรมที่พาลวดลายมังกรจีนไปถึงเอเชียกลาง หรือพาความเชื่อเรื่องนาคจากอินเดียข้ามทะเลมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วทฤษฎี default setting ล่ะครับมันเป็นยังไง
ทฤษฎีนี้มาจากนักจิตวิเคราะห์ชื่อดังคาร์ล ยุงค่ะ เขาเสนอแนวคิดเรื่องต้นแบบร่วมหรือ archetypes เขาเชื่อว่าในสมองส่วนลึกของมนุษย์เราทุกคนเนี่ย มันมีเหมือนโฟลเดอร์ที่เก็บภาพสัญลักษณ์สากลร่วมกันอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนก็ตาม
เป็นมรดกตกทอดทางจิตใจ
อืม ใช่ค่ะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าจิตใต้สำนึกร่วม collective unconscious และหนึ่งในภาพที่สำคัญที่สุดในโฟลเดอร์นั้นก็คืองู งูเป็นสัญลักษณ์สากลของการเปลี่ยนแปลง ชีวิต ความตาย มันเลยไม่แปลกที่หลายวัฒนธรรมจะจินตนาการถึงงูยักษ์ในแบบคล้ายๆ กันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
แสดงว่าความจริงก็อาจจะเป็นการผสมผสานของทั้งสองอย่าง คือ มนุษย์มีภาพงูอยู่ในหัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมีการเดินทางค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน ก็ยิ่งเอาเรื่องเล่าของคนอื่นมาผสมกับความเชื่อของตัวเอง จนมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ไปได้สูงมากค่ะ ว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะเราจะเห็นร่องรอยของการผสมผสานทางวัฒนธรรมอยู่บ่อยๆ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า พญานาคพอเดินทางขึ้นไปทางเหนือเรื่อยๆ เข้าสู่เขตแดนจีน ก็จะเริ่มมีขา มีเขางอกออกมาจนกลายเป็นมังกรในที่สุด
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมามองปัจจุบันเลยนะครับว่าไอ้ตำนานโบราณพวกเนี้ยมันยังเหลืออะไรให้เราเห็นบ้างในทุกวันนี้
เหลืออยู่เยอะกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ ในระดับที่ชัดที่สุดคือเรื่องอัตลักษณ์เห็นชาติ อย่างที่คุยกันไปว่าประเทศไทยใช้พญานาคเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือชาวจีนที่เรียกตัวเองอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นทายาทแห่งมังกร
ในฝั่งตะวันตกก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างธงรูปงูที่เขียนว่าอย่ามาเหยียบฉัน
ใช่ค่ะ นั่นคือธงแกตสเดนของอเมริกา มีรูปงูหางกระดิ่งขดตัวพร้อมสู้กับคำว่า don't tread on me ในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา มันเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นต่อต้านการกดขี่จากอังกฤษ จนทุกวันนี้มันก็ยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มที่เชื่อในเสรีภาพส่วนบุคคลอยู่เลย
นอกจากเรื่องการเมืองแล้ว ในเรื่องพิธีกรรมความเชื่อก็ยังเหนียวแน่นมากนะครับ เทศกาลบั้งไฟพญานาคที่บ้านเรานี่ดึงดูดคนได้มหาศาลทุกปีเลย
หรือในมณฑลฝูเจี้ยนทางตอนใต้ของจีน ก็ยังมีศาลเจ้าพญางูที่ผู้คนไปสักการะขอพรกันอย่างจริงจัง นี่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยไปแล้ว
แม้แต่ในภาษาที่เราใช้กันทุกวันก็ยังมีร่องรอยเต็มไปหมดเลย อย่างในจีนที่บูชามังกรขนาดนั้น ก็ยังมีสำนวนในแง่ลบเกี่ยวกับงูอย่าง ใจอสรพิษ ที่เอาไว้ด่าคนใจคอโหดเหี้ยมอยู่เลย
หรือในสุภาษิตมาลายูที่เปรียบเปรยคนที่มาจากชนชั้นธรรมดา แต่ได้ดิบได้ดีมีอำนาจวาสนาว่าเหมือนหนอนกลายเป็นพญานาค ซึ่งสะท้อนการเปลี่ยนแปลงสถานะแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ และสุดท้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดและเป็นสากลที่สุด ก็คือสัญลักษณ์ทางการแพทย์ที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นเองค่ะ
จริงด้วยครับ การเดินทางของสัญลักษณ์งูใหญ่นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ จากความกลัวพื้นฐานของสัตว์ไพรเมทในยุคดึกดำบรรพ์มันถูกจินตนาการ ตีความ และวิวัฒนาการจนกลายเป็นตัวแทนของทุกสิ่งทุกอย่างได้ ตั้งแต่ความชั่วร้ายโกลาหล ไปจนถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจของจักรพรรดิ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพสะท้อนความพยายามของมนุษย์ ที่จะทำความเข้าใจพลังของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าตัวเองจะคุมคุมได้
ใช่เลยค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อที่เราได้คุยกันไปเล็กน้อยก่อนหน้านี้ เมื่อเราเห็นร่องรอยการผสมผสานของตำนาน อย่างเช่นพญานาคที่ค่อยๆ มีขาและกลายเป็นมังกรเมื่อเดินทางจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปยังประเทศจีน มันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดว่าตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาตินั้น แท้จริงแล้วเป็นผลจากจิตวิทยาสากลที่ผุดขึ้นมาเองในแต่ละพื้นที่ หรือมันคือเสียงสะท้อนจากเรื่องเล่าดั้งเดิมเพียงเรื่องเดียวที่ถูกส่งต่อและปรับเปลี่ยนไปตามเส้นทางการค้า และคลื่นการอพยพของบรรพบุรุษของเรากันแน่คะ